โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแบ็ครีคอร์ดแล้วตอนนี้คุณอยู่ Tomb Raider part ที่เก้ากันแล้วนะครับผมไม่ลืมหรอก part เอาโถแล้วนี่เรามาอยู่ไหนเนี่ย อ๋อจาก part ที่แล้วนะเรามา เราเราลอยกระเช้ามาจากมาจากเออไม่ช่างเถอะมามาจากตรงนู้นนะฮะ แล้วก็มาติดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กำลังจะไป ไปตรงนู้นครับ โอ้แสงมึงเปล่งประกายยังเลยนะ กูรู้แล้ว เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวนี้แหละ รอก่อนนะจ๊ะ เออ นี่ไงทางขึ้นแหมเฮ้ย ตรงนี้มีกระสุนนะครับ โอ้ไม่ได้หรอกครับต้องเก็บทุกรายละเอียด อ้าว กระสุน shotgun แม่งเต็มอีก โอ้ มีวันไหนที่มึงจะไม่เต็มบ้างไหม มีกล้องแม่งซูมไปทางนู้นวะครับ แน่นอนเลยครับ ต้อง ต้องไม่ธรรมดาครับ ต้องมีปะชะดะ มันเกิดขึ้นนะฮะ โอเคครับ ขึ้นมาละ โอ้ ลาล่าลูกเอ้ย
Too quiet.
It's too quiet เงียบจัง แน่ละ มันกบดานไง รอเรามา เอ้ย อันนี้กระโดดได้เลยใช่ไหม โอเค ไปเลย โอ้โห ต้อนรับกูแล้ว ได้ เฮ้ย ตรง เฮ้ย ตรง โอ้ย ตรงนี้ยิงได้ปะวะ ยิงได้ด้วย โอ้ เจ๋ง เจ๋ง headshot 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 เอาไม่ ไม่ head ว่ะ ไม่ head ไม่ head ไม่ head ว่ะ เอ้ย head แล้ววะ เฮ้ย ตรงนี้มีกระสุน มีกระสุน เอาอันนั้นมาดิ โอ้ย มึงปาอะไรมา เดี๋ยว หลบ โอ้ย มารีอะไรอีกตอนนี้ มึงตาย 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 อะไรมึงหลบอะไรนะหลบอะไร เออ ระเบิด ระเบิดกันไประเบิด ระเบิดนะฮะ มึงโยนอะไร โอ้ย เก็ตอะไรเอาเฮ้อ ไม่มีทาง ไม่มีทางครับ กูรำคาญแล้ว มึงโยนไป บึ้ม นั่นแหละครับ ไม่ตายสักคน เฮ้ยเฮ้ยจิ๋มหายจิ๋มหาย แม่งมีอะไรกิ้งมาตรงนี้ เดี๋ยวแม่งยิงโดน ไปเลย ไปเลย ตุ้ม ไม่ตาย ตรงนี้ นี่ไง นี่ไง ไหน อ้าว ชิบหายแล้วกระสุนหมดครับ เฮ้ย โอ้โห มึงตะโกนมาแต่ไกล คือ headshot head เอา ตกมาตาย เอาไม่ตาย ตาย เอาเอามุน ล็อกเออเอาชิบหายแล้ว มึงมาอะไรตอนนี้ โอ้ มึงเรียก เรียกเพื่อนมาจังเลยนะ เรียกเพื่อนจังเลยนะ นะ อะไรไม่ต้องมาหลบ ปืนพกนี่แหละ ปืนพกนี่แหละ ดีที่สุดสำหรับเราตอนนี้ครับ เมื่อไหร่มึงจะหมดวะเนี่ย อ่ะ เออเอายิงปืนพกระยะไกล ไม่ใช่ shotgun อืออืออือไม่ต้องมาหลบ ไม่ต้องมาหลบกูยิงไอ้นู่นก่อนอือ headshot headshot อะไร อะไร เอายิงไม่โดนอีก ความสังกากก็มีนะ เอาเอาเออเอาเออเอาเต็มที่เอาเต็มที่ตุ้มตายครับ นู่น ไม่ไหวอีกต่อไปธนูอยู่ไหนธนูธนูหมดโอ้ธนูหมดครับคุณผู้ชมครับ ยอดการยิงระยะไกลคิดได้ยังไงเฮ้ยมาแล้วธนูเราเรามาแล้ว เรามาแล้วเรามาแล้วเรา มาแล้วอยู่ไหนโผล่หัวมาโผล่หัวมาสิโผล่หัวมา หมดได้ยังกูขอร้องหมดได้แล้วหมดหมดหมด โอ้โหปืนกลมาแต่ไกลเลยครับ เฮ้ยชิบหายแล้วล่ะโอ้โหโอ้โห โอ้โหเอาละล่างมองแล้วเฮ้ย เอ้ยล่วงลงไปแล้วคนหนึ่งละล่ามอย่าล่วงอย่าโอ้โหกูเพิ่งบอกว่าอย่าล่วงอย่าอย่า อะมึงฆ่าพี่กูมึงต้องตายโอ้โหใจเย็นพี่ใจเย็นแล้วแล้วแล้วกูต้องไปทางไหนทางนี้เหรอแต่อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว มึงลงมึงตกลงไปดิตกลงไปเอ้ยเออนั่นแหละครับไป นอสติลอะไร อะไร อะไรวะเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้นี่อยู่ข้างบนนี้ เออมึงมึงตกไปเลยกูไม่ช่วยมึงหรอกมึงไม่ต้องมาเฮลมีกูไปตกไป กูข้ามแล้ว เอ้ยถึงแล้ววิ่ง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 โดดนั่นแหละครับบึ้ม แล้วไง โอ้โหโอ้โหมึงยิงไม่เลี้ยงเลยนะโอ้โหยิงอ่ะยิงเข้าไปอ่ะเอาพังให้หมดเลย โอ้ยลาล่าโอ้โห gravity เกิด gravity เกิดขึ้นแล้วฮะแรงโน้มถ่วงฮะ แรงโน้มถ่วงให้เราเรียนรู้โอ้ยคนละเพลงกันโอ้ยอย่า อย่า เฮ้ยนี่ลงตรงนี้ลงตรงนี้นั่นแหละเอออย่าอย่าอย่าล่วงพอแล้วโอ้โหยังไม่พอโอ้ย อ่ะเฮ้ยอะไรเนี่ย กดชิปโอเค โอเค โอ้นี่กูต้องกดชิปจริงๆเหรอ โอเค กดชิปเอาไปไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยแล้วอะไรกดโอเคไปกดอ่ะเรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะเอาเออยิงเข้าไปยิงเข้าไปครับเออนั่นแหละครับนั่นแหละครับแล้วก็กดชิปมาอ่ากดไปกดไปโอ้โหน้ำน้ำคือลงต้องลงแล้วจังหวะนี้กดเอายิงเออยิงยิงโอ้ย ตกน้ำปอมแปมอีกแล้ว โอ้ย แม่งเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นนะโอ้แม่งละเลละเนระนาดพังย่อยยับพินาศโอ้ย
Something tells me the others found an easier way down.
something อ๋ออยู่ตรงนู้นนะฮะเราต้องไป ไปที่ชายหาดครับคุณผู้ชมฮะเพราะว่าเลเยสซ่อมซ่อมซ่อมเรืออยู่มีเรือที่ใช้ได้นะครับ แต่เรเยสเขาไม่เชื่อเราฮะ ว่าไอ้พวกสตงสตอมน่าจะมาหยุด เราได้จากการออกไปจากเกาะนี้
Made it. Now, where are they?
เฮ้ย ตรงนี้มีกล่องว่ะ เก็บสักหน่อย โอเค เฮ้ย สวยงามอ่ะ โอ้ วิวตรงนี้สวยมากเลยครับคุณผู้ชมฮะ อย่าบอกนะเรือลำเนี้ย ไม่ใช่ คนละเรือกัน เรือลำไหนวะที่เรเยสซ่อมอยู่อะ ไอ้ตรงนู้นมีกล่องครับ แหมไม่ได้แล้วต้องเก็บทุกรายละเอียด อือ โอเค แล้วเพื่อนเราอยู่ไหนวะ เพื่อนเราอยู่นู่นครับ โอเค เดี๋ยวไปหาเพื่อนก่อน รอแป๊บหนึ่ง หาเงินแป๊บ อืม เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ไปได้ด้วย โอเคไป กิ้งไปนี่แหละเร็วแล้ว เฮ้ย แม่งมันลงไปข้างล่างได้ด้วยเว้ย เฮ้ย เก็บ เอ็กซ์ พี นี่ว่ะ โอเค เก็บไปทำไมไม่รู้ครับ เอ็กซ์ พี มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหม นี่อะไรวะเนี่ย หลุมศพเหรอ อะไรวะเนี่ย เอาไปทำลายหลุมศพเขาอีกแล้วล่ะ เออ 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 โอ้ย อุ้ย ข้างล่าง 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 โอ้ย ตกสูงเหลือเกิน โอ้ย หมู หมู เราไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะ ยกเว้นหมาป่า นะครับ โอเค เอ้ย ตรงนี้มีกองไฟว่ะ แวะสักหน่อย โอ้ย กองไฟแม่งฮารุฮารามากเลย สองร้อยสี่สิบ กับ skill ที่ต้องอัพหนึ่งอย่างนะฮะ โอเค เรามาอัพอะไรกันดีครับ คุณผู้ชมฮะ วันนี้ยังไม่ปลดล็อกนะครับ อันนี้แหละครับ อัพไปเถอะครับ ใช้ได้หมดแล้วครับ กด shift แล้วกด F นะฮะ เพื่อ เพื่อ เพื่อจ้วงคอนะครับ ไม่ใช่ละ โอเคฮะ ไปกันต่อนะฮะ ไปหาเพื่อนก่อน เพื่อนอยู่ไหนก็ไม่รู้ครับ เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงสตาร์ทรถ มีรถอยู่แถวนี้เหรอ ไม่ใช่ฟาคายนะที่รัก เสียงสตาร์ทเรือหรือเปล่า อุ้ยนี่ไง โอเค นั่นไง นั่งซ่อมกันใหญ่เลย เหมือนเสียงสตาร์ทรถเลย
Sam, I'm here.
แซม ฉันเอง
Lara!
อ๋อ ลาล่า กอดหน่อย อ้าว ไอ้นี่มา ผสม ลงเฉย
Alex, don't be sorry you missed out on this.
โอ้โหหน้าอ้วนมาเชียวนะ
Yeah. Where is Alex?
Uh, heading over to the Endurance, grab some tools for Reyes.
อเล็กไปไหนอะ อเล็ก อยู่ไหน
Jonah, give the hoist a try.
อเล็กไปหาเครื่องมือเหรอ แล้วนี่อะไร มาช่วย ทางนี้หน่อย
This has gotta be our best chance, right?
We've got to try.
I'm glad you decided to join us, Lara.
อืม
What can I do to help?
มีอะไรให้ช่วยไหม
Help Jonah.
ช่วย ช่วย ช่วยโจนาอ๋อ ไอ้วันนี้ชื่อโจนานะฮะ เพิ่งรู้ <laughs> เล่นตั้งนาน ลืมชื่อมัน เอา โอ้โห มึงดึงกันได้ไหมเนี่ย เวนเอ้ย
We'd be able to lift it more smoothly with some kind of block and tackle.
สมูทดีสองไฟออก
You're right. I should be able to fashion one from some pulleys.
ต้องหาอะไรที่ มันแข็ง
There might be some on that rigging we can use.
แรงมาดึงนะครับ
I'll check it out. Be careful, Lara.
ฮะ ระวังตัวด้วยนะลาล่า ดูแลตัวเองนี่หว่า careful save แล้วฮะ โอ้โห จังหวะนี้ฮะ เราต้อง เขาบอกว่าเราจะ ต้องไป
I'm gonna see if I can get this gun working.
หาของที่สามารถดึงดึงไอ้ที่เราดึงกันเมื่อ
All right.
กี้นะ
I'll dismantle the setup and get the engine ready for the block attack.
ตรงนู้นนะฮะตรงนู้นนะฮะ ตรงนู้น ตรง นู้น
Anything I can do?
ตรงนู้นเลยเหรอ
Just stay out of the way.
ใช่ไหม ไม่รู้นะครับ ไปก่อน
You think the system will fire?
อื้อ เฮ้ย นี่มันฝั่งแนวปะการังนี่หว่า สวยงามฮะ สวยงาม นี่มีนกน้อยด้วย นกน้อย อย่าให้ยิงนะ อื้อ ตกลงไปมีหวัง ตกน้ำปอมแปม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนู้นมีอะไรครับ ไม่มีอะไรด้วย แล้วได้เดินมาทำไม เดี๋ยว โอเค ปีนก่อน ครับผม อันนี้อะไรอ่ะ โอเค ปีนขึ้นไปครับ เฮ้ย มีกล่องอยู่ตรงนี้ โอ้แหม เฮ้ย ปลดล็อกช็อตกัน part four ฮะบอกว่า ปึ๊บ โอเค แล้วเราต้องไปไหน
Amazing.
ไปตรงนั้นอะ มหัศจรรย์มาก
Portuguese.
นี่มัน
Looks to be early eighteenth century.
ก่อนสิบแปดศตวรรษที่แล้ว ไม่ใช่ กดอี นั่นแหละครับ เขาเรียกว่าหินปูนใช่ไหมไอ้ขาวๆที่เราปีนอยู่เนี่ย น่าจะใช่นะ โอเค แล้วไงต่อ เข้าไปเหรอ อ๋อ ต้องเข้าไปนะฮะ เฮ้ย มีคนอยู่ป่าวะ
Who the fuck are
ชิบหายชิบหายชิบ
Sounds like they got guns.
มีคนอยู่ครับ
I don't know. Let me think. Radio's been dead for hours. We're cut off, brother.
เพลงมันอย่าบิ้วดิวะ
What the hell are we gonna do? God damn it.
อุ้ยชิบหาย
Shut up for a second. Let me think.
เฮ้ยเงียบหน่อย
Something's going on. You saw the smoke coming from the mountain.
Something going on มันคุยกันอยู่อะมันคุยกันอยู่
Well, that could mean anything. We'll go in at night.
เฮ้ยลาล่ามึงปิดไฟก่อน
Wait,
เอ อ
you think that's a good idea? Maybe we should just wait here for the next shift. Yeah, we'll be waiting a long goddamn time.
มึงคุยกับ ใครวะ มึงคุยกับใคร มึงคุยกับใคร ข้างบนเหรอ มึงคุยกับคนอยู่ที่อยู่ข้างบนเนี่ยไอ้ฮะ มึงรู้ตัวไวจังเลยนะเออรู้ตัวไวจังเลย ยิงซอกขา ยิงเอาหลบอะไรเหรอฮะ หลบอะไร หลบอะไร เออ หลบอะไรให้มันรู้บ้างว่าไผ่เป็นไผ่ เก็บเงินก่อน <laughs> จังหวะนี้โคตรจน แล้วเราต้องไปไหนต่อครับ วนนี้ขึ้นได้ไหมเฮ้ย นก ยิงนกได้ไหมครับ ปิ้ว <laughs> ตาย เออตายเลยนกแม่ง โอเคฮะโอ้โหพระอาทิตย์สาดสาดแสงส่องมาแบบ โอเคโดดไป โอ้แม่ง มันเป็นตะไคร่น้ำหมดแล้วเนี่ยลาล่ายังปีนได้อีก แม่งแล้วเรือแม่งเก่าจริงครับ โอเค
There it is.
ไหน เฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ยยิงได้ด้วยครับ อือ นะเฮ้ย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 ลาล่า อ๋อเป็นทางมาให้เรา นี่ไง ไอเนี่ยเหรอ ที่เอาเอาไว้ใช้อะไรดึงๆนั่นน่ะนะใช่ไหม มันเป็นอันนั้นมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นลอก โอเคครับไป ไปเฮ้ยชิบหายมีคน ไหนวะไหนวะ แล้วมันไม่เห็นเราเหรอ
Just shut up and get behind something.
เฮ้ยมันมันมันจะไม่เห็นเราครับคุณผู้ชมครับ แล้วมันกำลังเดินมาทางนี้ครับ มาทาง เฮ้ยเอาเอายังเอาอยาอยา <laughs> มันเห็นแล้วโอ้โห อือ อือ ตาย เอาโอ้โหยังมียังมีมาเพิ่มเว้ยมียังมีโอ้โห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 ทำไมมันขาวอย่างนี้วะทำไมมันขาวอย่างนี้ครับทำไมมันขาวทำไมเอ้ยเดี๋ยว กลัวเกินเหตุเดี๋ยวปืนอยู่ไหนวะ กด F เออ หมดสักทีนะมึง เฮ้ยในนี้มีอะไรด้วยครับ มีสมบัติอำล้ำค่าซึ่งนั่นก็คือ
This was used by scribes of the Chinese royal court.
โอ้ ยอะไรวะเนี่ย มันคืออะไรก็ไม่รู้ครับก็ช่างนะฮะเป็นของหายากครับเก็บไว้ ไปกันต่อดีกว่าฮะพวกเลเยสแม่งรอนานแล้วเมื่อไหร่มันจะมาเนี่ยลาล่าไปหาของยันชาติหน้าเลยเหรอ ก็ไม่ใช่นะฮะ นี่ไงทางกลับอัน อันนี่ถ้าเราถ้าเราตกลงไปตรงนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ไปกดชิปอ้าวไม่ต้องกดมันลงให้เอง โอเค เอาตกตรงนี้ ตกน้ำอีกแล้ว เพื่อนเราอยู่ไหนครับตรงนู้นโอเคไป โอ้แล้วแม่งค่อยๆเดินด้วยนะ แมปอัปเดตแล้วครับเฮ้ยเลเยสยิงแม่ง <laughs> โอเคปะ โอ้ไม่ทันใจเลย ต้องมีความว่องไวกระฉับกระเฉงสิครับโอเคมาแล้ว ว่าไง โจนา
Thanks.
ขอบใจ แค่นี้นะ แค่ นี้
What's wrong?
What's wrong
Alex should have been back by now.
อเล็ก ช่วยด้วย ช่วยด้วย
It's Doctor Whitman.
เฮ้ยนั่นมันเสียงด็อกเตอร์วิทแมนวิทแมนไอแว่นนั่นเองนะครับ ช่วยด้วยโจนา มันยิงใครมาวะมันหนีใครมา เอาเอาเอา ลาล่าทำหน้า อะไรของมันวะ โจนามึงเห็น ไม่ไม่ไม่มี ใครแล้ว
How many are there?
I don't know.
Are you hurt?
I couldn't see anyone.
ฉัน ไม่รู้ไม่รู้
Must have scared them off. Feel like I've run for miles.
And you've barely broken a sweat.
Must be fitter than I thought.
You could have led them straight to us, like you did back at the palace.
What?
That's not how it was, Lara. They, they, they caught me while you were getting Sam.
ไอ้ด็อก เตอร์นี่ก็น่าสงสัยเหมือนกันนะฮะ
What the hell's this about?
น่าจะเป็นเหมือนเหมือน เป็นพวกเดียว
They said it was the only way they'd let you and the others live.
กับไอ้คนที่อยู่บน เกาะนะ
I, I tried to warn you.
We don't have time for this. Look, I don't know what the problem is between the two of you, and to tell you the truth, I don't much care.
I was only hoping that the...
Look, another word, and I swear to God, I'll start smashing that expensive dentistry of yours.
Stop, stop, stop.
ใจเย็นใจเย็นมันจะทะเลาะอะไรกันตอนนี้ล่ะ
If we fight amongst ourselves, then we lose.
พอพระ
You're right.
พอพระเหลือเกินนะ
Which is why this is not happening, okay?
โจนา
I'm going after Alex. Where were the tools?
The engine room.
อ๋อเดี๋ยวลาล่าจะไปหาอเล็ก
Look, he can take care of himself, Lara.
นะครับเพราะว่าอเล็กไปหาเครื่องมือมา
Good. Then we'll be back soon.
ซ่อมเรือ เลยเฮ็ดแม่งมอง
Lara,
ลาล่าเดี๋ยว
wait!
เฮ้ย ธนูใหม่
Here, take this bow.
โอ้โห มี
I've been saving it for you ever since I found it.
โอ้มีแท่นเลงด้วยครับ
It's powerful.
มันมีพลัง
Can shoot an arrow into almost anything.
มันสามารถยิง
Thank you, Jonah.
ขอบใจนะเจอหน้า เอ้ย มีของตอบแทนแล้วอ่ะ เออ ไม่เสียเปล่าจริงๆว่ะ โอเคอะเรามา เออ ก็โอเค ธนูนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูธนูกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยมา up skill นะฮะ ธนูของเราเนี่ยโอ๊ย <laughs> มันช็อตกัน ธนูดีวะ โอเค ธนู อุ๊ย เฮ้ย มีความแรงด้วย up ก่อนเลยความแรงเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็ตังหูตังไม่พอแล้ว จนอีกแล้ว <gasps> กลับมาจนอีกแล้ว โอเคฮะ skill เรา up อะไรดีครับ ตรงนี้ up หมดแล้ว เหลือ hunter hunter ที่เราจะ up เนี่ยฮะ คืออันนี้ เก็บ อ่าไป โอเคหมดครับ เรียบร้อย
Lara, the Endurance is beached on the other side of those cliffs. You can probably use that new bow to make your way there. It may be on those rocks across from the dock.
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปหา หา หาใครวะ <laughs> เดี๋ยวเรานี่เราต้องไปไหนเนี่ย ไปทางนี้ถูกไหมเนี่ย มีบันไดขึ้นด้วย โอเคฮะ เฮ้ย ไม่ได้ครับ โอ้โห นี่ อืม มา โห โบ อันนี้โอ้ยสามารถยิงติดอันนี้ได้ด้วยครับ เพิ่งรู้นะเนี่ย ยิงนั่นแหละครับ เรียบร้อยเฮ้ยมีทุ่นทุ่นอะไรสีแดงนะฮะอ๋อทุ่นวัดคลื่นของญี่ปุ่นเขานะครับผม ทุ่นวัดคลื่นนี่เขาสาสามารถใช้ในการทหารได้ด้วยนะ เอาไว้วัดแบบวัดระดับคลื่นระดับน้ำทะเลว่ามันสูงแค่ไหน อะไรอย่างนี้นะฮะ
Okay, Reyes, I'm getting close to the Endurance.
เฮ้ย
What do you need exactly?
เสียง มีเสียงอยู่แถวนี้
Alex, we were getting worried.
ไหนวะ
I'm gonna need a breaker bar and the rest of my kit.
อ๋อเสียงวิทยุกูนึกว่า เสียงใครอยู่
I can't fix this boat without them.
แถวนี้ ตรงนี้กระโดดไปโอเค
All right, I'm on it.
Lara is heading your way.
เรากระโดดไปตรงนู้นอะ
You should wait for her.
ใช่ไหม
Lara? No, no, I got this. I'm heading in.
อ๋อเราไปตรงนู้นนี่ หว่า
Going radio silent.
ตรงนี้ถูกแล้วครับ
Alex, what are you doing?
แล้วมีอะไรอยู่ในนี้บ้างวะเนี่ย ทางนี้ขึ้นได้ครับ ขึ้นได้หรือเปล่านี่อ๋อขึ้นได้โอเค ทางนี้ครับ นี่ไปมั่วเลยเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีกล่องอยู่ตรงนี้ กด งัดมันอืมอืม ไปทางนู้นใช่ไหมได้เดี๋ยวข้ามกล่องนี้ไปใช่ไหมใช่ป่าวะ ไม่ใช่มั่วแดกกันเนี่ย เฮ้ยมันไปทางนู้นไม่ใช่เหรอเฮ้ยมีอะไรอยู่ตรงนี้ มีเงินครับเงินเงิน ใช่ไหมวะ เออมันก็ต้องตกลงไปข้างล่างดิ ขี้เกียจเก็บอะไปเลยได้ไหมไปเลยดีกว่าไปเลย โอ้เกือบตกมันนึกว่าจะล่วงตายตามเคย มีคนอยู่บนนู้นปะไม่มีครับ โอเคไปตรงนี้ เอ้ยมีกล่องอยู่ข้างล่างเก็บกล่องก่อนโอ้ไม่ได้แล้วครับจังหวะนี้ โอเคปะกระโดดใหม่
So what they say
เสียงซาวเหล็กสีกันนี่โคตรเกลียดเลยคุณนึกว่าอะไร
going on?
เข้าใจผิดตลอด เลยนะ
Not anyone in her work.
เฮ้ยไม่มี
Damn.
เสียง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 
I don't know. I think she came in with that new wreck.
คุย อะไรกันวะฮะ
She killed Vlad during the roundup.
โอ้ย สองคนนะ
What?
ก่อนก่อน อื่นนะฮะ
She killed one of the Russians? Not just one.
เราจะยิงไอ้นู่นก่อน
Took out Dmitri and Nikolai, too.
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ปิดไฟปิดไฟ
Holy shit. Has anyone told Boris?
โฮลีชิต อะไรโฮลีชิต ไม่ต้องตอบ
What the hell?
ไม่ต้องเอา จะเดินไปไหนแล้วนะ เออเอาไม่โดนอีก เอานั่งซ่อมเครื่องนั่งซ่อมเครื่องนั่งซ่อมเครื่องนั่งซ่อมเออ ไม่ได้เหรอครับ นี่ทางนี้เอ้าข้างล่างก็ขึ้นได้เหรอไม่รู้เลยนะเนี่ย ทางนี้ไปโอเคเก็บเงินก่อนครับ แล้วนี้ขึ้นไปไหนนี่ ไป ขึ้นไปไหนไม่รู้เลยครับ ขึ้นไปไหนวะเนี่ย โอ้สูงเหลือเกินไปไม่ได้ด้วยมั้งเนี่ย ไปได้ดิ มั้ง อุ้ย อ๋อนี่ไปทางนี้โอเค อือ โอเคเดี๋ยวลองไปทางนี้ดูฮะ มันมันไปไหนวะเนี่ยโอเคขึ้นฮะ แล้วไงต่อครับ ไปตรงนู้น อ๋อ นู่น โอเค ไป ซูมอะไรวะ
All right.
อุ้ยชิบหายมีคนอยู่มีคนอยู่
That should do it.
มีคน อยู่
What the hell are we gonna tell the enforcers?
โอ้ มาเป็นคู่ เกย์เลยนะมึง
Don't worry about it.
เดี๋ยว ก่อน เดี๋ยวก่อน
We'll say he lost it. Jumped to his death.
ธนูธนู
But you should...
ไม่ต้องคุยกัน
I need help!
ไม่ต้องคุยกัน โอ้ย เดี๋ยว อย่า อย่า โอ้ยชิบหายเอ้ย มึงจะ โอ้ย มึงอะไร อะไรเราฮะ อะไร อะไร ใส่ ใส่เกาะทำไม ใส่เกาะทำไม ตาย มึงตาย แล้วนี่กูจะไปยังไง กระโดดไปเลยเหรอ อือโอ้ กระโดดแบบนี้ก็ได้ครับ เฮ้ย ในนี้แม่งมีอะไรด้วย แกะ อือ ดึงยากดึงเย็นเหลือเกิน ในนี้มันเป็น secret ไหมฮะ ถ้า ถ้าจำไม่ผิดมัน มันจะมีเสียงกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเมื่อกี้
Head rest.
แปลว่า C เป็น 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 secret นะฮะ ช่างเถอะครับ เราไปตามเนื้อเรื่องกันก่อนดีกว่านะฮะ โอเค ไปไหนต่อ ในนู้น โอเค จัดไป
Hey, what's going on?
อุ้ยชิบหาย คน คน อุ้ยเดี๋ยว อย่า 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 ทำไมมีคนโผล่มาแถวนี้ครับ เฮ้ย ตรงนี้ กระโดดไป อ่ะ ไม่มีกล่องอยู่ข้างล่าง ตายเรื่องไม่เป็นเรื่องอีกแล้วกู เนี่ย กระโดดไปได้ด้วยนะฮะ กระโดดไป เออ กระโดดให้มันได้แบบนี้สิลาล่า ไหน ไอ้นกสองหัว แล้วเราต้องยิงไปไหนครับเนี่ย ยิงเจาะนู่น โอเค อือ เรียบร้อย ไป นั่นเลยครับ กดอี โอ้ย ไม่มีจุด save ให้เหรอ อยาก save อะไอ้ตรงนี้มี อ๋อ ไม่เก็บดีกว่า ไม่อ่านนะ เด็กไทยเขาไม่ค่อยอ่านหนังสือกันแล้วครับ ไม่ใช่ โอเค ค่อยๆ มุดทะลุไป โอ้ย ทำไมมันเงียบแบบนี้วะ รู้สึกหลอนนะฮะ เจออะไรแบบเนี้ย จริงๆนะ หลอนน่ะ มันเงียบเกินน่ะ มีแต่เสียงลม เฮ้ย ถึงทางออกแล้วครับ <gasps> เราจะเดินเจอแดนศรีวิไลหรือเปล่า เจอไหม แดนศรีวิไลอ่ะ
The Endurance.
เฮ้ยมีแคมป์ด้วย
They're tearing it apart.
มีแคมป์ อืม วะแวะ แวะแคมป์แป๊บ แล้วก็อัพอาวุธนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูอาวุธว่าเราจะอัพอะไร ปืนพกเนี่ยนะ ผมว่ามันจำเป็นมากเลยครับ แล้วมันดีดด้วย อันนี้คือ อ๋อ โอเคครับ สำคัญ สำคัญ สำคัญยังไงไม่รู้อะ <laughs> มันมีเขียนบอกอยู่ก็ไม่อ่านนะฮะ โอเค ก็ สำหรับ part นี้นะ ก็ต้องขอหยุดไว้ณใจกลางทะเลอ่าวไทยไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะ เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคุณผู้ชมฮะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ ใช่เรือนู่นปะ นี่ อ๋อ ที่ที่เราจะไปคือต้องไปตรงนี้ก่อน แล้วต้องไปเรือตรงนู้นนะฮะ โอเคฮะ ทำไมเรือมันคุ้นๆวะ เหมือนเรือเราที่ ที่เป็น trailer ตอนแรกอะครับ เออช่างเถอะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับ คลิปนี้ part นี้ ก็ สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทย